สวัสดีค่ะพบกับรายการปังอีกแล้วนะ อันนี้เป็นคลิปแรกนะคะ เราก็จะมารีวิวของฝากจากญี่ปุ่น อันนี้คือฝากซื้อนะคะ มาดูกันทีละอันเลย แล้วก็เดี๋ยวจะ พาแกะทีละอันเหมือนกันนะคะ แต่ว่าคลิปนี้จะแค่ให้ดูว่าได้อะไรมามั่งนะ อันที่หนึ่งค่ะ อันนี้น่าจะเป็นช็อกโกแลตนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยม ข้างในเดี๋ยวเปิดให้ดู มาดูชิ้นที่สองกันเลย ที่สองเป็นกล่องเหล็กนะ ราคา600 เยนนะคะ กล้องไม่ค่อยชัดเลย คิตตี้ค่ะ เป็นตุ๊กตาญี่ปุ่น ใส่ชุดกิโมโนนะ ต่อไปกระเป๋าเงินคิตตี้ อันนี้ลูกอม ที่มันจะหนึบๆนะคะ รสชาติเกี่ยวกับรสอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเรามาแกะกันในคลิปหน้านะ ก็เป็นขนมอีกแล้ว รูปหัวกระต่าย ก็ขนมค่ะ ชิ้นต่อไปกันเลย อันนี้เป็นตะเกียบนะคะ เดี๋ยวมาดูกันคลิปหน้า ข้างหลังก็เป็น บาร์โค้ดอะไรเหมือนประเทศไทย อันนี้เป็นลูกอม ในประเทศไทยก็มีขายนะตามร้านขนมญี่ปุ่น นี่ก็เป็นขนมกรอบๆ อันนี้ก็ประเทศไทยมีขายเหมือนกัน ต่อไปอันนี้ก็เป็นขนมที่เอามาทำเองนะ เดี๋ยวเราก็มาทำกันในคลิปหน้าเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นซูชิทำเองเหมือนกันนะ ทำคลิปหน้า ก็จะพยายามลงให้เรื่อยๆแล้วกันนะคะ นี้แมวกวัก ดุกดิกโซลาร์เซลล์ น่าจะเป็น potato chip นะอ๋อ มันฝรั่งทอดเหมือนกัน นี้ประเทศไทยก็มีขายเหมือนกันนะ อันนี้ป๊อกกี้รสชาเขียว อันนี้ลูกอมแมวเอาให้ดู อันนี้น้องแกะไว้แล้วนะ ด้านหน้าเป็นแมวน่ารักมากเลย อันนี้ด้านหลัง อีกกล่องเหมือนกันค่ะ แต่คนละรสชาตินะ เขาจะมีเพ้นลายแบบนี้ด้วยนะ อันนี้เพ้นเป็นรูปดวงจันทร์ ตะกี้นี้เป็นน่าจะเป็นรูปนกนะ อันนี้ก็จากเขื่อนค่ะ เขื่อนหนึ่งในญี่ปุ่น ที่มาสองอัน อันสุดท้ายนะ เป็นกระติกน้ำสุญญากาศนะ เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆรีวิวของทั้งหมดไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอเราก็ช่วยกดติดตามแล้วก็ไลค์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ